สวัสดีครับพบกับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา บอกวิธีง่ายๆนะครับ การต่อสวิตช์นะครับ สวิตช์ก็จะมีตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ วี ไอ พี ที่เขาบอกกันนะครับ ไฟโชว์ตรงนี้นะครับ ก็ วิธีการต่อง่ายๆนะ ก็เมื่อกี้ผมลองเอามิเตอร์มาจับดูแล้วล่ะ ไอตัวเนี้ย ไอสองฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นไอตัวที่มันจะทำให้สวิตช์ที่หากันไอสองอันเนี้ย สองอันนี้ ขาหนึ่งกับขาสองเนี่ยมันจะเป็นไฟไฟที่จะโชว์หน้าปัดนี้นะครับ ไฟที่จะโชว์หน้าปัดนี้ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็ ถ้าเราต่อจะให้ไฟติดอ่ะเราก็ต้องต่อสองฝั่งนี้ด้วยนะครับ เอาเอาเอาลบเข้าหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาบวกเข้าสองแค่นั้นแหละ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นสวิตช์ไอ้ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับสุดฝาเนี่ย ก็คือมันจะเป็นขั้วที่ประสานกันอยู่นะครับ ติดกันอยู่ ในอ่าก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้กดสวิตช์ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะติดกันอยู่ แต่ถ้าเรากดสวิตช์ปุ๊บ ไอเดือยตรงเนี้ยมันก็จะผลักมาให้อยู่ตรงกลาง นะครับ ก็เป็นไอตรงเนี้ยมันก็จะขาดต่อจากกัน ถ้าเราทำให้มัน เปิด แล้ว ติดก็คือต่อขั้วนี้ครับ แต่ถ้าเราจะทำให้กดแล้ว ติดก็ทำให้สองขั้วนี้ต่อกันครับ มันจะมีขาตัว C นะครับ ตัว C กับ เอ็น โอ ลองดูกันนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีตัวขา C เนี่ย กับขา เอ็น โอ ถ้าเราจะเอาไปใช้นะ ทำแบบกดนี้มันก็จะประสานต่อกัน พอดีผมขาตั้งกล้องอยู่ในรถอีกคันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กด เห็นไหมครับ ยังไม่ได้กด อันนี้ก็คือ ยังไม่กดมันก็ยังไม่ประสาน แต่ในเมื่อผมกดปุ๊บ อันนี้มันก็จะหลุดออกจากกัน นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเชื่อมกัน คราวนี้เพื่อนก็เอาไปใช้งานได้แล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลอง เอาไปต่อกับ control ด้านบนให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนจากไอตัวสวิตช์สวิตช์ไอตัวที่เป็นจานบินแบบเนี้ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสวิตช์ วี ไอ พี ครับ แบบช็อคเก็ตผมก็จะอธิบายไปง่ายๆ มันจะง่ายเลย ถ้ามีเรามีช็อคเก็ตนะครับ เราก็ เอาสายตรงเนี้ย เห็นไหมครับไอตัวนี้มันประสานกันอยู่แล้ว เราก็เอามารวมกันเพื่อเราจะได้ไม่ต้องให้สายมันไปช็อตหรืออะไรนะครับ เราเอามาประสานรวมกัน แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไฟ จะเป็นไฟไฟตัวนี้ ไฟที่โชว์ข้างหน้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟไฟบวกเข้านี่นะครับ แล้วก็ไฟลบนี่ครับ ไฟบวกเข้าขาหนึ่งนะครับ ไฟลบเข้าขาสอง เอ้ย ไฟลบเข้าขาหนึ่ง ไฟบวกเข้าขาสองนะครับนะ แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไฟไฟที่ เราต่อเข้ามานะครับ ที่ขา C ขา C กับขา N เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น โอ นะครับ เอ็น โอ คือ on นี่จะให้มันออกไปนี่ เอ็น โอ คือ on นะครับ ไฟบวกเนี่ยเราก็เอามารวมประสานนี่เลย นี่ เราก็จะมารวมประสานนี้ก็คือเวลาเราเปิดสวิตช์อะไฟไฟบวกมันก็จะ on เข้ามาที่หน้าปัดตัวเนี้ยทำให้ติดนะครับ แต่ตัวเนี้ยเราก็เอารวมกัน เอารวมหรือไม่รวมก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนจะประยุกต์นะครับแต่ตัวเนี้ยก็คือง่ายๆโดยที่ว่าเราเอากดสวิตช์เมื่อไหร่มันก็จะติดเมื่อนั้นนะครับนี่เดี๋ยวต่อเสร็จเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูครับ จากเมื่อกี้นี้ก็จะเป็น วี ไอ พี นะครับด้านล่างนี้ก็ หุ้มเฉยๆนะครับตรงนี้ก็จะใส่สวิตช์แค่สี่สวิตช์นะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกัน ตัวนี้ก็เป็นบานพับทีวีเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมโอเคนะครับก็ติดเลยครับตัวนี้ก็ เวลาเอาขึ้นก็กดขึ้นนะครับก็สไลด์ขึ้นเหมือนเดิม ส่งงานนะครับนี่นะครับเป็นสวิตช์ วี ไอ พี นะครับ โอเคนะครับ กดใช้งานได้นะครับ นี่ก็จะเป็นไฟด้านหลังนะครับประมาณนี้ ทีวีนะครับภาพก็อ่ามันไม่ติดจนมันภาพติดแล้วล่ะ แต่คราวนี้พอติดแล้วมันก็จะมีอาการกระพริบกระพริบ คราวนี้ก็เลยลองตรวจเช็คดู นะครับตรวจเช็คดู ก็คือ ตัวเก่าในยุคไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับหลายปีแล้วล่ะคราวนี้เขาทำมาก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับที่เขาใส่ ตัวนี้มีปัญหาถามว่าใช้ได้ไหมตัวนี้เปิดติดอยู่แต่คือ มันมีอาการที่แบบว่ามันกระพริบกระพริบ ก็ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นรุ่นแบบอ่า modify modify ก็ใส่ตัวใหม่ไปให้เขา นะครับใส่ตัวใหม่ไปให้พี่เขานะครับตัวนี้ ก็จะเป็นแบบ sine wave นะครับ sine wave ตัวขนาดเท่าฝ่ามือเองนะครับเป็นแบบขนาด sine wave ก็เขาให้ตัวเช็คปลั๊กตรงนี้ด้วย ใช้งานไม่ได้ผมก็เอาพัดลมมาเทียบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเอาทีวีลงดูนะครับ นี่นะครับเอาทีวีลงมา นี่นะครับก็ติดปกตินะครับไม่กระพริบละ นะครับก็เอาพัดลมเสียบพัดลมก็ติดปกตินะครับแต่ก็คือปลั๊กมันจะหลวมนะครับปลั๊กตัวนี้เดี๋ยวก็ต้องคุยกับเจ้าของว่าเขาจะเปลี่ยนหรือว่าจะใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับแต่ก็คือใช้ได้โอเคครับสวัสดีครับส่งงานครับ